สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกคนนะคะกลับมาพบกับพี่จอนนี่โอปอนะคะ วันนี้ไม่ต้องสืบเลยค่ะว่าพี่จอนนี่โอปอมาทำอะไรนะคะ วันนี้พี่จอนนี่โอปอก็แบบว่าวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของพี่จอนนี่โอปอใช่ไหมคะพี่จอนนี่โอปอก็อยากมี moment ดีๆแบบคนอื่นเขาบ้างที่มีคนจัดปาร์ตี้วันเกิดให้แต่พี่จอนนี่โอปอเป็นคนไม่ค่อยสันทัดกับงานวันเกิดเท่าไหร่นะคะเนื่องจากว่าทำเองแดกเองอยู่บ้านดีกว่าสนุกกว่าเยอะนะคะ ไม่เปลืองตังค์ด้วยอะไรแบบนี้ล้อเล่นล้อเล่น ก็นะคะพี่จอนนี่โอปอก็อยากวันนี้ก็เลยอยากให้ทำคลิปน่ารักน่ารักนะคะ เป็นวันเกิดของเราอยากให้เพื่อนๆเนี่ยมาร่วมอวยพรนะคะ ไม่ใช่มาร่วมด่านะคะ ร่วมอวยพรใต้คลิปนะคะ หรือหน้า Facebook ของพี่จอนนี่โอปอก็ได้ คือมันจะปลื้มมากเว้ยถ้าเราได้มีเพื่อนๆ มาอวยพร เพราะหลายคนแม่งแช่งกูเหลือเกิน ไปตายเสียอะไรอย่างเงี้ยฉันไม่วันเกิดฉันจะไม่ตายว่าฉันจะต้องอยู่ยงคงกระพันเข้าใจปะ วันนี้เป็นวันถือว่าเป็นวันดีแล้วกัน อันนี้ก็เป็นแขกรับเชิญนะคะ มาร่วมงานวันเกิดของพี่จอนนี่โอปอเป็นกระเทยเด็กหัวโปนะคะ ก็ ไปขุดซากศพมาจากป่าช้านะคะ น่ารักจริงๆโอ้ยขอโทษค่ะเราเล่นเราจะไม่บาดเจ็บนะคะเราจะไม่เล่นรุนแรงกับเด็กสาวของเรา อันนี้คือลูกนะคะ ลูก โอเคนะคะ ก็เดี๋ยวจะเป็นการเป่าเค้กนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาร้องเป่าเค้กแล้วก็ร้องเพลง Happy Birthday พร้อมกันนะคะ ค่ะก็ได้เวลาอันสมควรยิ่งแล้วนะคะ ที่เราจะมาร่วมเป่าเค้กพร้อมกันนะคะ ก็ถ้าอย่างไรแล้วพี่ซอนนี่โอปอก็ฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะคะ ร่วมร้องเพลง Happy Birthday ให้กับพี่จอรี่โอปอด้วยค่ะ 5 4 3 2 เริ่มค่ะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
เฮ้ย มันเป่าลม ไม่มีอะไรหรอก โอเคนะคะ ก็ผ่านไปแล้วนะคะ กับการเป่าเค้กวันเกิดของพี่ซอนนี่โอปอนะคะ ก็ถ้าอย่างไรแล้วเดี๋ยวเรามาพบกับการกินแบบพี่ซอนนี่โอปอได้เลยค่ะ ค่ะ ก็เป็นอย่างไรบ้างคะ ก็เราก็ผ่านพ้นไปแล้วกับการเป่าเทียนวันเกิด ถึงเวลาที่ทุกท่านรอคอยแล้วนะคะแหม กับการกินเค้กแบบพี่จอห์นนี่โอปอ ก็ถือว่าการกินเค้กนี้ถือว่าเป็นสิริมงคลเอาฤกษ์เอาชัยกันเลยนะคะ เฮ้ยมันไม่ใช่แล้วอะ เฮ้ยกูมองไม่เห็นเว้ยอีสัตว์อีพวกเวรอีตะไล ขอบคุณค่ะขอบคุณ อีพวกตะไลอีช้างหมาส่งมาเกิดวันเกิดกูมึงก็เล่นกูเละ แล้วกูจะได้แดกอะไรเฮ้ยพวกมึงเริ่มเก่ากันแล้วพวกมึงเก่ากันมากเลย ค่ะขอให้วันเกิดพี่จอนนี่โอปอปีนี้มีแต่สิ่งดีๆนะคะแต่อีพวกเวรอะไรที่มึงเจอกูแน่อีห่ากูไม่ได้แดกเลยสรุป เลิกเล่น นะคะก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะก็ขอให้วันเกิดปีนี้พี่จอนนี่มีแต่ความสุขความเจริญนะคะแล้วก็ขอสิ่งดีๆที่ทุกท่านมอบให้มานะคะย้อนกลับไปหาทุกท่านด้วยนะคะใครที่คิดไม่ดีกับพี่จอนนี่ก็เลิกนะคะขอให้คิดดีๆแล้วกันนะคะเพราะว่าพี่จอนนี่ไม่ใช่ตัวอัปมงคลหรือกาลากีนีนะคะก็คิดว่าวันเกิดปีนี้ฉัน happy ฉันมีความสุขมากๆเลยนะคะแต่ ไม่มีความสุขไอ้จุดเนี้ยไม่ได้กินคือไม่ได้กินเค้กโว้ย อย่าให้กูรู้นะว่าใคร เอาสิโอ๊ย ยังไม่จบ <laughs> มันยังไม่จบ นะคะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะแล้วก็พบเจอกับสิ่งดีๆตลอดไป กูเกลียดมึงอีเหี้ย สัตว์เหี้ย พวกขาลากเลิกจบวันเกิดกูไม่มีแล้วกูไม่เล่นแล้วไปก่อนนะคะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้ก็เป็นวันเกิดเอ้ยลืมที่สำคัญเป็นปีที่2แล้วนะคะที่พี่จอนนี่ได้อัดคลิปวิดีโอสนุกๆนะคะโอ๊ยกูไม่ไหวแล้ว <laughs> ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆค่ะอีอ่ะไปแล้วพวกมึงเจอกูได้วันนี้ค่ะ